ก็สวัสดีทุกคนนะคะ อันนี้ก็ part หกแล้ว เย่กลับมาอีกครั้ง อ่าแต่ตอนนี้ก็วางไม่ค่อยได้แล้ว เจ็บคอไอ้แขกแขก <laughs> อะไรอ่ะ Oh my god where where what what wrong is is มาสองเดี๋ยว if มีอะไรหรือเปล่า เอ่อ รู้สึกเหมือนแกลลี่จะไม่เห็นสิ่งนี้นะแต่ มันล็อก ชาวล็อก ชาวล็อก ไม่ใช่ ไม่ใช่ มั่วมั่ว <laughs> นี่ ล็อกเหมือนกัน ล็อกหมดเลยเป็นชาวล็อกล็อก ฮัลโหล ดูในน้ำมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะ น้ำมันก็ว่างเปล่าอ่ะเฮ้อ ใครได้มาลดน้ำต้นไม้ที่ประหยัดช่วยชาติไม่ใช่แล้ว ลดภาวะโลกร้อน Hello guys โอ้ อันนี้แปลไปแล้วทำไมแปล มันเป็นบอลนะเฮ้อ มันล็อกอีกแล้ว ชาวล็อก นั่น ชาวล็อก ชาวล็อก ล็อกกี้ down to gallery ลงไปแล้วไปแกลเลอรี่อะฮึ Hello butterfly ผีเสื้อ ผีเสื้อ สวนผีเสื้อ ผีเสื้อสมุทรอะเฮือ เอ๊ะพวกนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นวันต่อต้านยาเสพเอ้ยยายาเสพติดใช่ไหม ประตูเนี่ยมันถูกแช่แข็งไว้ต่อต้านยาเสพติดแล้ว เอ๊ กลับมาสุนทรภู่ Looking code the test on the door เราจะลอง test เรานะ รู้สึกมันจะเหมือนมันยังไม่ปิดอ่ะ มันมีสิ่งสร้างประดิษฐ์อยู่ข้างในเป็นสีชมพู ข้างในเป็นสีชมพู ไม่ใช่แล้วไปมั่วไปมั่วเฮือ มันมีเมสเสจอะไรสักอย่างเฮ้อแปลมั่วแปลมั่ว เฮืออะเฮือแปลมั่วได้ใจ แวร์เราต้องไปทางไหน ไปทางไหน นาฬิกาตายแล้ว ตายแล้วโดนตกเฮือ อันนี้ไม่ใช่หนังสือ <coughs> อืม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 ดอกไม้ที่เบ่งบานไม่หิว เอ๊ะทำไมกันนะทำไมเกิดอะไรขึ้น แบะ อืม เนี่ยเดินวนไปวนมา อ่ะเฮ้อ go go let's go เอ่อแน่ใจแล้วเหรอที่จะเอาหน้ากลมลงไปมั้ง <laughs> มั่วได้ใจแฮะเรา เย้มาฟังเราแปลมั่วกันโดนตบเฮือ เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นนะ อ่ะเฮืออ่ะเฮือ ตอนนี้ก็เดินไปเดินมานะคะตอนเรา ลืมไปว่าต้องทำยังไง <laughs> ลืมไว้แล้วลืมแล้วลืมแล้วเดี๋ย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 วสักครู่สักครู่สักครู่เฮือเราก็ตัดไปเลยแล้วกัน เอาละค่ะกลับมาแล้วนะคะโอ้โหเดินหาตั้งนานอะลืมไปต้องอ่านตรงนี้ก่อนเอาละ ไอ้ กุญแจเนี่ยมันอยู่ในกล่องของเล่น ฮะกล่องของเล่นเหรอขี่มาตรงนี้แน่ๆไปไปเอามันกันเถอะอิฟโอเคโอเค โอเค ไม่เอาก็ได้โอเค โอ้โหดอกไม้ มันคืออาหารสีแดง วาดในหัวแตกไม่ใช่แล้ว เอ๊ะอันนี้มันของที่ใส่คนหรอมั้งหน้าต่าง อ๋อเป็นตุ๊กตาสตาฟของกระต่ายฮัลโหลบักเก็ต ไปเถอะ โอ้โอ้เอออิฟแกรี่พวกเธออยู่ไหนอะหลบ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  อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง เออ ฉันอย่าบอกฉันนะว่านั่นมัน เธอมาที่นี่ซะแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหสองหน้าต่างได้ไหมไม่ได้ อ่ะฮิวน่ากลัวอ่ะฮิว อือหือ ฮัลโหลฮัลโหลประตูน้ำแข็ง <laughs> บ้านลูกหมูสามตัวลูกหมูตัวเล็กทำบ้านฟางไม่ใช่แล้วใหญ่ เริ่มมาใหญ่แล้ว เราก็ออกมาตัก อือหือใครยังไม่กดชักโครกไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ คนละอันคนละอัน อืม ทางออกอ่ะ หายไปแล้ว ไม่เอาทางออกฉันกลับมา no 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 oh no โอเค มันลดน้ำสัก เติบโตเป็นตัวใหญ่ มันอยู่ในที่ลิฟ แกลเลอรี่ แกลเลอรี่ แกโลริง เกลเกลโล ฮะ โอ้ Little Blue มารีเพนโดราบ็อกกล่องเพนโดราฮะนี่เรานี่โอ้อีกแล้ว นี่แล้วก็แกรี่แกรี่คือ <coughs> กล่อง มันคือเพนเพนโดราบ็อกกล่องเพนโดราหืมเปิดมันสักอะไรอ่ะ ตะแดเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ่ามันมีอะไรมันพุ่งมาจากกล่อง Little Mirror และกระจกเล็กๆโอ้จอร์จตะเกียมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะซาร่าไม่ใช่แล้ว จอร์จี้ อะไรอ่ะ มันมีลายขึ้นมา ซาร่ามันคืออะไรอะซาร่า ซาร่าซาร่า ซาร่าสเตมอนช่วยบรรเทาการเจ็บป่วยเฮ้ยผีเสื้อ อ้าวมันมีดวงตาอยู่บนปีกด้วยอ่ะ อ่ะมีเส้นทางเออปากเฮ้ยเฮ้ย ปานนกข้าวสารสองซี่แสดงว่ากินของขนมเยอะฟันผุไม่ใช่ละ อ๋อแกรี่คืออะไรอ่ะรู้ไหมมันไกลจนกว่าที่อะไรอ่ะ มานี่อะไรไม่รู้เดี๋ยวเรามาแปะอีกแล้ว <laughs> โอเคโอเค เขาเลย เฮ้อ ลืมสิ่งที่พูดไปตอนนี้นะ เอากระจกว่าง อ่าเฮ้อ อ้าวแล้วมัน ละลายไปแล้ว อันละลายไปแล้ว เอาแวก อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เอามาจู่ๆมีพระอาทิตย์ตรงนี้นะ โอเค หัวใจอ่ะจดตามเรานะ หัวใจ ตา พระจันทร์ พระอาทิตย์ เอ่อดาว แล้วก็ อ่านน้องตาเดียว <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ แอปเปิลเหรอ นี่นี่ เมาเหมียว นี่นี่ฮะโอ้คุณแจฮัลโหล พลาสติกคี ไปไปไป อืม <coughs> กล่องของเล่น ฮะนี่มันกล่องของเล่นนี่ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ล่ะ เอ่อแต่ข้างในมัน มืดมิด อ่ะเฮ้อเอ่อฉันไม่ แต่มันบอกว่ามีกุญแจในนี้นี่ ฉันมองไม่เห็นอะไรข้างในเลยอ่ะเอ่อเธอเห็นกุญแจหรือเปล่า เอ่อในอยู่ในนั้นหรือเปล่า เฮ้ย อะไรเจอหรืออ้าเฮ้อ อือหือ เออหือ อือ อือ ที่ไหนกันเนี่ย ฮะ เธอไม่มีดอกไม้สีแดงแล้วก็แกรี่มาอยู่ตรงนี้ <coughs> ฮัลโหล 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 อย่าพังพังสิ เฮ้ย เดินเลย เดินเลย โอ้ แกรี่ เออ มัน โอ้ย หัวของฉัน อิฟ มันอะไรไหม เออ ฉันสบายดีอ่ะ เออ นั่นดีมากเลย เออ ตอนนี้มัน